อุ๊ยแองจี้
Mela Klear ที่ได้รับการรับรองจากฝรั่งเศส ให้คุณสวยครบสูตรด้วยชุด Mela Klear ครบเซตที่มีทั้งครีมทาฝ้า ครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ และโฟมล้างหน้าสูตรล้ำลึก
ทั้งชุดมาพร้อมกระเป๋าโปโลแท้ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้พิเศษสุดเพียง สามร้อยหกสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่สาวมิสทีน หรือขอแคตตาล็อกฟรีที่ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วสั่งซื้อได้เลย
Mela Klear.
ใหม่แป้งมิสทีน Number One Platinum สวยเนียนนานสีแป้งไม่เปลี่ยน หน้าดูกระจ่างใสทุกมุมมอง ดูดซับความมันพร้อมกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง
แป้งมิสทีน นัมเบอร์วันแพลทินัมที่อั้มชอบ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
การคิดบวกเป็นพลังให้ผู้หญิงยิ่งสวยขึ้น
บี เอส ซี Expert White Powder เพื่อผิวเปล่งประกาย
บี เอส ซี Cosmetology ให้ผู้หญิงคิดบวกยิ่งสวยขึ้น
เต็มที่กับหน้าขาวใส ไม่มัน ด้วย Nivea For Men White Cream สูตรควบคุมความมัน ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียให้ดูขาวกระจ่างใส ห้า ประการ เพียง ยี่สิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
กะทิถุงรวยลุ้นทองกว่า สองจุดหก ล้านบาทกับชาวเกาะเพียงนำถุงกะทิชาวเกาะทั้ง สาม ขนาดขนาดใดก็ได้ตัดด้านหน้าถุงล้างให้สะอาดก่อนด้วยนะ ใส่ซองแล้วส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ร้านค้า หรือที่รถส่งกะทิชาวเกาะเขาเลย หรือส่งมาที่ตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดปนฝหน้าพระลานกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองศูนย์สอง ลุ้นโชคทองกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมศกนี้ ไม่ต้องเป็นนักมวยก็มีทองจากชาวเกาะลอยมาคล้องคอกันได้ง่ายๆ